ใช่แล้ว
ตัวเดียวหนึ่ง ทานก็บ่ใส่อีก
ที่เปิดซื่อๆสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าสุสุโขสุคนเฮ้อ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ขี้ดอ ตอนเพลเนาะ ตำยานางเดี๋ยวเรียบร้อย
พี่น้อง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสุขสุขคนเด้อ มื้อนี้แกงหน่อไม้ตอนเพลพี่น้อง แกงหน่อไม้กินเที่ยงกับ ครอบครัวเนาะ ใส่กระปู ใส่จิหล่อใส่เห็ดปวกขนาดพี่น้อง ของผักกินกับเฮา จิหล่อ
เฮ็ดปวกนี่
หลังจากที่ขึ้นมาติเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ลงเกี่ยวข้าวเป็นมื้อแรก เพราะว่าแหลดแน่เนาะซ้อมพายุมาเท่าไรมื้อแล้วพี่น้องก็คือจังบ่เห็นพายุตกเนาะแม่เนาะ แดดมาซ้ำนี่แดดพี่น้องซุมื้อก็ได้ ถ้ามันเกี่ยวก็หลายๆเติบแต่เฮิงล่ะ
<laughs> ถ้ารออยู่มาแต่พายุสิมาแห้งเลยบ่เกี่ยว
อันนี้ รอพายุ ก็เลยบ่ได้เกี่ยว
อ่ะทาง
นี่พี่น้อง ทานใส่ที่มา เฮาสิกินข้าวเพลกับ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องแซ่บๆหน่อไม้ที่ไปหามื้อนั้นน่ะพี่น้อง ไปหาตั้งใจเนี่ยไปหาเห็ดบัดนี้มันบ่ได้เห็ดบ่มีเห็ดพอดอกก็เลย หาหน่อไม้ ได้ ก็มาเก็บไว้ต้มไว้ใส่ตู้ไว้หั้นแหละพอได้มาแกงนี่แหละ ก็ได้มาแกงมื้อนี้ ยานางกับ FC ก็เม่นว่าให้เอามาปลูกเนาะ ส่วนนายเอามาปลูก อยู่เฮือนนี่ปลูกเรื่อยๆเนาะแม่เนาะมันบ่เป็นพี่น้องมันตั้งบ่เป็นจักมันเป็นอีหยังมันบางเทื่อมันก็เน่า
นี่ นี่เกิดหัวก็ไหลท่อนนี้
เกิดแล้วเนาะซองกกบ่
สองกก
เฮาก็เอาในมันมาหว่านคือกันนะพี่น้อง
แต่ว่า มันสีงามจังยังเอาในนี่
จักมันสิใหญ่จักบ่
ในบ้านนะ
บางคน FC บอกว่าให้เอาเงามันเนาะ ขุดเอาเงามันมาปลูก
เงาก็เอามาปลูกลายเถื่อน
บ่อีแม่นั้นเราเอาเงามาปลูกหลายเทื่อเลยพี่น้องมาปลูกบ่แม่นว่าเฮาสิบ่มาปลูกเลยมันหับบ่เป็นอยู่เฮือนนี่จักมันเป็นหยัง หาเดือนคนอื่นน่ะก็มีอยู่พี่น้องแต่เฮาบ่หานไปขอเขาเนาะ ก็มีหลายคือกัน เฮาก็เกรงใจหั้นนะเวลาสิแกงเวลาอันนี้มันบ่มีกกนี่กกเฮาเองหั้นนะ มันมีกกเฮาเองอะแค่นี้ อีแม่เราปลูกเรื่อยๆอยู่มันหับบ่เป็น ขนาดตาย ใส่ลูกโดดน้ำเนาะพี่น้อง โอ้ยแกงหน่อไม้เช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่มาใส่ กินแต่แกงหน่อไม้นี่แหละ แนวแซ่บอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ จักหน่อยก็บ่ได้กินได้พี่น้องเบิดเกี่ยวข้าวก็เบิดหน่อไม้แล้วแหละ หน่อยก็หน้าแล้งละ
อืม เบิดเลยกะแซ่เอาได้
สิซ้ำได้เลยพี่น้องเพราะว่ามันมีแต่แหนงน้อยๆๆๆแล้วใส่สีละลายเลยนะ
ยัง
เฮ็ดอ่ะ
ได้ได้สิไว้ผลใช่ไหม
มันน้อยปานนั้นมันมาสิถอดพอแหละ มันก็ยังบ่ถอด มันก็ปรุงเนาะพี่น้องใส่ปลาแดก
ทำอีแม่เอาปลาแดก
กินข้าวเพล เดี๋ยวเจอกันตอนแกงแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังยากหรอกเนาะพี่น้องใส่เห็ดใส่จิหล่อ ลงไป แล้วก็ยุบ เอาแม่ แล้วก็ปรุง
แซ่บ ยังใหญ่มื้อนี้ เพราะว่ามันมีครบแนวแซ่บ
แนวแซ่บโลดแหละมีจิหล่อ นี่พี่น้อง ของแซ่บคือจิหล่อนี่พี่น้อง จิหล่อแนวถือกันเอาได้กับแกงหน่อไม้ จิหล่อจิหล่อ
ใส่นอกปลาตัว
แล้วก็ปลาใส่ปลากดน้ำมันสินัว
ยังโน่อะ
ไปพี่น้องไปหาสายป่านก่อน สายป่านได้มีพี่น้องสบายดีแน่ลูก สบายดี สบายดีแน่
สบายดี
เอาสบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
FC เหม็นว่าให้ถ่ายสายป่านเฮิงๆเนาะ สายป่าน สายป่านลูก
สวัสดีจ้า
จับมือให้มันสบายดีบ้างแน่หน่อย มันสิจักสบายดี อ่ะสบายดีเนี่ย นั่งดีๆลูกนั่งสบายดีลูก
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อ่ะสบายดี
สบายดีเอ้ย
อันนี้
เออ
เป็นแต่จับให้มันก็
สบายดี
อ่ะสบายดีลูกี
สบายด
เอาเบิ่ง
อ่ะสบายดี
เอาสบายดีผม
สบายดีเนี่ยลูก
สบายดี
อ่ะสบายดีสวัสดีค่ะลูก สายป่าน สวัสดีค่ะ อุ้ย สายป่านเอ้ย สายป่านเอ้ย สวัสดีค่ะ
ต้องดื่มน้ำได้หลายเออ
อาบอาบอาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองอ๋อในคลอง มีหอยปลาปู อาบอาบอาบเป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดู โอ้เต้นได้นี่พี่น้องเต้นได้ยงหงิงงิจังสิหนาหนา
เนี่ยไป
เอา ยึกยึกยึกเอายึกยึกยึก อ้าวอ้าวอ้าวเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองในคลองมีหอยปลาปู เตียงหัก เต้นได้แนวนี้เต้นได้ยึกยักยึกยักยึกยักจังสันนะ เต้นอีกว่างลูกเต้นอีก จึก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 โอ้เก่งเลยเจ้า
เอาไปตบเด้อ
เก่งทว่าโอ้นะว่าเอามีไปตบละ โอ้ย โอ้มึงสิซักซะหัน สุกเอ้ยบ่ซักดีกว่าเอาไปตากแดด ให้มันอันนี้แล้วก็แล้ว
โอ้ยมึงก็เอาอันนั้นที่สิใส่ทำไมแน่ละ
สายป่านสายป่าน สายป่านเอ้ยเอาพี่ลูกสายป่านข้านได้พี่น้อง ข้านแบบว่า ข้านแบบเอาตังเข้านะได้แต่ว่า บ่ไกลปานใดมีแต่บืนไปเอาส่วนหลาย มาเอาลูกมาเอา เอา
กินข้าวละ
ข้านมาข้านมา ข้านมาเอา ข้านมา ข้านมาลูกตังเข้ามาเด้อลูกตังเข้ามาเด้อ
เมื่อวานนี่ เอาที่เข่าไปให้
ตังเข้ามา ตังเข้าอ้าวแหนบลงเอง
คือ ฝนบ่ตกแต่ว่าข้าว
ข้านไหนเริ่มนี่เดี๋ยวพี่น้องบ่ไกล
มันเปื่อย
เห็นเด้เห็นเด้
เปื่อยเลย
ไปกับลูกเอง
เอาเข่าไปให้เรา
เอามาเอาอยู่พี่ลูกมาเอาอยู่พี่ อ้าว โย่ อ้าว
เออ
อ้าว โอ้ยหน่อยปอกปอก
ยังนะ
หน่อยปอกปอก
เขาก็บ่งามหรอกเขา นี่นะ
ว้าวมันเหี่ยวมันแห้ง
แล้วก็ค่อยสื่อเขา
ให้พ้นโต๊ะกันเน่าเลยนะฮะ
เขา
พาดไว้ไหมผู้ซุก ไม่รักหัน
เอาเดียวเบิดตัวน้องเอาไปให้
กินนะพี่น้อง มามามา
เดี๋ยวพี่น้องเออ
มา
มาเด้อมาเด้อ
กันอาหาร
กินข้าวเที่ยงพี่น้องน้อยๆ
โอ้โอ้โอ้อะไร
อาหารดี
ฟังเอามา
เที่ยง
แกงหน่อไม้ใส่ปั่นก็กินคือกันนี่ ข้าวเหนียว
แกงหน่อไม้ยามแซ่บหลาย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
จกเอา
โอ้ปิ่งปลานำบ่
อืม
เอายัดเขา ยัดเขาได้ลาย
ให้มัน
เดี๋ยวบ่ท่านอยาก
เออไม่รู้อ่ะ
น้อยวินหัว เอาสิกินก่อนเนาะอ่อนมานะแม่อ่อน
เปิดเลย
บ่ทันอยาก
อ่อนก็บ่ทันอยากมีแต่พวกบ่ทันอยากพี่น้อง
จะพวกบ่ทันอยาก
แกงหน่อไม้ใส่กิโล
หนาว เขาก็เขา
บ่ตกดอกฝน
เจ้าดอกพยุมันก็อยู่ภาคกลาง สวรรค์ <laughs> มึงเก่งเว้ยยานกูนี่ มึงจะกินผักกันยังไงเนี่ยเอ้าอาบาก อาบากกินผักกันยา
ไปเป็นอย่างเออต่อ
ลำบากไปน้องปลาไปเตียงก็เอาต้องปล่อยมันดงดิน
ว่า สบายดีพ่อพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายเยอะคนเนาะ
กินสมเด้อ
มีสม
เอิญมากินข้าวบ่มาเนาะพี่น้อง
ถ้ากระสักเครื่องแล้ว
เดี๋ยวไปเอา
เฮาก็เลยย่อไปให้เอาก็เลยกินแต่คอยว่าท่านอิ่มครับ <laughs> หลากที่ดัง
หนาตังเนาะ
ใส่ป่าน
เริ่มไปเป็นละ
เกี่ยวข้าวนี่บ่เฮิงนักเนาะก้ามาจากมือไผก้ามาจากมือ
เออจอยมา10 บาทมันมาจะบอก
เนาะคันพ้นบ่ตกหันทิศปลายเนาะ
เอาฝน เออ เอาวันว่าเท่ากับทิพย์ก็กลัวหันฝนตกกะสิเฮิงเนาะ
คันฝนตกนี่ก็สิเฮิงสิสาน้ำฝนนั่นแหละ
อย่าดื้อได้ดุได้ดื้อได้ดุได้ดื้อได้ดุ อย่าบ่นแต่น้ำอยากเตะท้องนะบัดนี้
ยำแต่กะค่ายก็ได้แต่ว่าเนาะ
แจ่วแล้วค่ะพี่น้อง
ความเก่งปวดปวดปวดเยอะเยอะเยอะเอาพ่อในลูกนะ
ได้ดึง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 
อันหนึ่ง
เออพ่อเออปวด
ดึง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  เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอาพ่อติ้งหน่อยนะลูกเออติ้งหน่อยหน่อยเอาติ้งหน่อยหน่อย
ยังเคยคือถือปืนแท้เนาะไอ้แท้
ติง
นักเด้
แย่ไปสิว่าปล้นธนาคารมา
หน่อยๆติงหน่อยๆโตกระต่ายโตขาวๆหูยาวๆหางป้อมๆตึง
ตึงตึงตึงนะตึงตึงนะ
น่ะ
ตึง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 
ตึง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 
เออ
ตึงอู้
ตึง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 
ความโย
ตึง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 
อ่ะ
มันดื้อ
จังสั่นแต่บ่
มันคือยากไปเป็นเออเออเออให้นั่นน่ะ
เออ เออ เออพาน้องเต้นบ่คะนิว
ถ้าน้องเต้นนะลูกถ้าน้องเต้นงามๆเนี่ย
น้องเต้นบ่เป็นเจ้าคนเต้นเป็น
เอาผ่อนงามๆเนี่ยลูกผ่อนงามๆเนี่ย
ไอ้นิวเต้นเป็นได้ไอ้นิว
ผ่อนงามๆก่อนผ่อนงามๆก่อน
ก็เอามาได้แต่เขาถามนั่นไรหรอเป็นแก๊สก่อน
3 โล
สามโล
ตัวหนึ่งนี่หก
โลหนึ่ง12ตัวไปดู
อ่าที่เขา
แบ่งให้อันนั้นไอ้กบแน่
กินเมื่อปีกับเบิร์ด
ไอ้ก็ซิงแน่
เมื่อ
จกขวดหนึ่งเท่าไรฮะ
อยากจับแจ่วก็กินบ่ได้
จับ
ขวดหนึ่งจักบาท
แพง จับ
จักพันคือหาซ้ำ
เออ
ซื้อ1,100
ไอ้ก็เบิ่งที่ในขางขวดเบิ่ง
เบอร์สัน 1,100
เออเบิ่งน้องเต้นก่อนนะฮะ
ข้าวหัว
สายป่านเต้นนะพวก
เนี่ยเอออ้ายก็เต้นน้ำ
เจ็บ
งามๆเนี่ย
มัน
เจ็บ
ลูก
มีหลายหัวมันมีนี่
ไปเอ
เออสามหัวกูแท่งนะหัวหนึ่งมันก็เป็น
อเอ อโอ้ย ถ้าแม่นอ้ายก็ได้บอกสบายสบายได้เดียว
แบบน้องออกมามันก็เซา มันก็บ่เจ็บ
จัก
อ่ะที่พาเต้น
ถ้าน้องเต้นอ่ะให้น้องเต้นนั่นน้องก็เต้นโอ้
เป็นแข็งๆบ่ แทงเข้าไป
เออ กระเต้นอ่ะเต้น
ลองเพลงหน่อยติ
น้องเพลง
ว่าแบบไหน
ลองน้ำมันจังมวน
น้องเพลง
เจ็บปวด
เพลงหยังตัวเจ้ามัก
ลงไม่ได้
เพลงหยังเจ้ามัก
อ๋อสุมันเป็นก่อน
โอ้น้องก็เต้นฮู
เต้นงามๆลูกเต้นงามๆเต้นงาม
อ้าว
โอ้เป็นเคยไม่ลองเป็นพี่ลูกเคย
เออ
มีน้อง
ลองในตี้จะลองเป็นฮะ อยากเป็นลูกเคยบ่
ฮะ
เอา เอาน้องฮูเต้นฮู
ดูหนึ่งว่า
แต่อยากไปเห็นติ
อยากไปอยากวน
อันนั้นติวสะพานสิเนี่ยเอาจังสิวจ้าเชื่อเป็นสูงเนาะ
แต่อีตนเพิ่นนะจ๊ะอันนี้ผู้ติวเพิ่นเนี่ย
พอดีบ่พอดีมันสิเก่าขึ้นกับผมเลย
มันก็เก้าขึ้นมาได้บัดนี้
ท่านขั้นมามันสิอยู่
คันบ่มีติวใครดอกเนาะ มันคือมีติววะ ตีตน แต่ตนลูกสาว
อีนังฮะ
มันเป็นอิหยังขั้นมาผมมันปก ปงมาปกเลยใครเนาะ
ผู้บ่าวเห็นกับผู้บ่าวก็ห้าสาวอันนั้นนะมีปานน่ะนะ หน้าตาก็คือจะงามยุคเสียดายแต่มีปานก็ว่าได้
มีติวติวกับติวดำ
บ่
ไอ้ยังเขาปะ
เขา
บ่
อืม
เนาะ
สิบึกใช้ปานอย่างพี่น้อง
เดี๋ยวเดิน
ย่างให้ FC เบิ่งเด้อ ย่างให้ FC เบิ่ง อ่ะย่างย่าง
เอาตี
ย่างจ้ะ
หมอเขา
ย่างจ้ะอ่ะย่าง ครึ่งดีๆลูกครึ่งดี
สายแสดงโอเคนะ
ๆไป ไป ลูกครึ่งดีๆลูก ครึ่งดีๆลูกย่างปานช่วยปานย่างเอง ลูกไปไปเออ ครึ่งดีๆนะลูกขอบริครึ่งจะได้เลยเอา เอา เอา ครึ่งดีๆลูกครึ่งตัวเองสิลูก ครึ่งตัวเองดีๆลูกเอาเอาเอาแม่ป้าลมได้นี่เอา
เอาเดี๋ยว
โอ้ยอยากย่างเลยยังย่างนี่ย่าง อ่ะย่างดีๆลูก
ช่างผมรับเยอะเกิน
หัวแตก
หัวเตะ
เนี่ยฝนตกข้ามเขาวันดี เออ เออ
เขาก็ธนมัติ ไอ้น้องเลือกเกี่ยวกับอะไรเนาะ ผมใช้ชีวิต น้อยยังตายเลยนะ เขามาที่อยู่ในรูปลายเป็นกระได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยได้เอา
อ้า
เจ้ายังบอกยังขา
เจ้า โอ้ย เป็นหมากก็นี่ขี่รถ
โอ้ยเอ้ยนะก็เจ้ามีโตแบบนี้มีหัวกันว่าเดินเด้อ
อะไรก็ช่วยไป
ปล่อยให้ย่างไปตามมันเรื่อยๆพี่น้อง
แล้ว
ไปลูกไป ย่างไป
ลงเรือแล้วลุง
ทางนี้ลูกไปทางนี้จังหน่อยจะสิตกได้แต่ไปทาง
เราเอา
แม่ฝนตกละ เฮ็ดหยังลูก
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแม่แน่บ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่จะไปเกี่ยวเขาอ้าว
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่
ปวด
ปุ๊บปุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้เก็บยังไง
ติดหยังเนี่ยบ่พอใจเลยเนี่ย บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย แม่ไปเกี่ยวเขากันเด้อแม่ไปมัดเขากันเด้อ บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย ม่วนเบิดใจได้นี่เบิ่งมาหยาด บ่พอใจได้พี่น้องเฮ็ดได้นะ
นี่ไปเอาได้ไหมได้ไหม อ้วนอ้วนอ้วนสีขาเขาอีกแล้ว
บ่ให้ดอกบ๊ายบายกันติลูกแต่แม่จะสิให้
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายกันลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสอนมันมึงหั่นไหม
บ๊ายบาย
เฮ็ดหยอกยกมือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปวดปวดมันบ่พอใจ บ๊ายบาย
บ่พอใจโหโห เอ๊ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ไปฉีดแล้วนั่น
พ่อจ้ะ พ่ออ่ะ
เบิ้ง
เอาให้แม่
ให้แม่มาลูกวะโอ้ขอบใจเด้อขอบใจ ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจได้ได้
ใจเด้อโอ้บ่ได้ ใจเด้อ ใจเด้อ โอ้
ใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง <coughs> อันน่ะสิโด่งเกี่ยวขามัดเขาเนาะพี่น้องเนาะก็สิจบคลิปซะ ให้พี่น้องไปเบิ่ง เขาก็ไปเบิ่งในคลิปน้องพุ่นเด้เนาะพี่น้อง เกี่ยวเขา เขาก็เกี่ยวแล้วซ้ำให้มื้อนี้
กดแชร์กดติดตามให้สายป่านเด้อพี่น้องขอขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามบ่ว่า <laughs> แนวนั้นบ่เฮ้ย <laughs> เงียบ
ดูดปากเลยดูดดูด
นั่นสิเอาเลยเด้ เอาเลยเด้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย